ค่ะวันนี้นะคะจะสนใจพี่น้องเรื่องของการนมัสการให้เรานมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณและความเป็นจริง พระเยซูบอกเราว่า พระบิดา พระองค์ทรงแสวงหาคนเหล่านั้น ที่จะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงค่ะ ลักษณะของการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง นะคะ คำกรีกที่แปลว่าความจริงคือ อเลเทอา พจนานุกรมของ อาภาษาเดิมหมายความว่า ความเป็นจริงที่เป็นรากฐานของสิ่งที่ปรากฏให้เห็น การเปิดเผยถึงเนื้อแท้ของสิ่งหนึ่ง ข้าพเจ้ารักคำนิยามคำนี้มากๆเพราะว่ามันช่วยขยายสิ่งที่พระเยซูกำลังสื่อสาร พระองค์กำลังแสดงให้เห็นว่าการนมัสการที่แท้จริงนั้น พบได้ในระดับพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ก็คือหัวใจ ข้าพเจ้าจะอธิบายถึงการสื่อสาร สามระดับเพื่อขยายความเรื่องนี้ ระดับแรกก็คือ การสื่อสารด้วยคำพูด ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุด พระเยซูชี้เห็น สิ่งนี้นะคะตัวอย่างของพ่อที่ขอให้ลูกสองคนไปทำงานในสวนองุ่นในมัทธิวยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ลูกคนหนึ่งก็ตอบว่า ได้ค่ะพ่อ แต่ก็ไม่ไป ส่วนอีกคนตอบว่าไม่ แต่ท้ายที่สุดเขากลับไป กลับไปทำงาน จากนั้นพระเยซูก็อธิบายว่า คนไหนล่ะ ที่เชื่อฟัง คนที่ทำตามใจพ่อ คือคนแรกที่บอกว่าไม่ ไม่ใช่คนที่บอกว่าได้เลย แสดงให้เราเห็นว่าการกระทำนั้นเป็นการสื่อสารในระดับที่สูงกว่าคำพูด ยากอบนะคะแสดงให้เห็นถึงคำพูดนั้นเป็นการสื่อสารระดับที่ต่ำที่สุดด้วยการบอกว่า สมมติว่า พี่น้องชายหญิงคนใด ขาดแคลนเสื้อผ้าหรืออาหาร ถ้าใครในพวกท่านพูดว่าไปซะ ขอให้ท่านเป็นสุขนะ แล้วก็รักษาตัวให้อบอุ่นและอิ่มหนำเถิด แต่ว่าไม่ไม่ได้เอื้อเฟื้อออกมาเป็นการกระทำ แก่เขา ในยากอบบทที่สองข้อสิบห้าถึงสิบหก พระยอห์นยืนยันความจริงนี้เช่นกันด้วยกล่าวว่า ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สิ่งของ และเห็นพี่น้องของตนขัดสน แต่ยังไม่สงสารเขา ความรักของคนคนนั้น มันเป็นยังไงหรอ นะในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบเจ็ด เราสามารถเห็นสิ่งนี้ได้ในสถานการณ์เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้อง ตัวอย่างเช่น การที่ผู้ชายคนหนึ่งบอกรักภรรยาของเขา แต่กลับไม่เคยใช้เวลากับเธอเลย หรือผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเธอเชื่อฟังสามี นับถือสามี แต่ไม่เคยเลยที่จะฟังคำแนะนำเล็กๆน้อยๆของเขา ที่บอกให้เธอ นะอย่าทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เขาจะคิดว่า เรื่องแบบนี้ มันมีอีกเยอะแยะเลยทีเดียว ยอห์นกล่าวต่อไปในจดหมายฝากของเขาว่า ลูกที่รัก อย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น แต่เรารักกันด้วยการกระทำ และด้วยความจริงในยอห์นบทที่สามข้อสิบแปด พระคัมภีร์ฉบับขยายความ แปลวลีนี้เป็น ลูกเอ๋ย อย่าให้เรารักกันแค่คำพูด แต่ให้ด้วยการกระทำและด้วยความจริง แน่นอนว่าเราจะต้องแสดงความรักออกมาด้วยคำพูด แต่ถ้าปราศจากการกระทำและความจริงมายืนยันความรักของเรานั้น บอกตรงๆนะ มันเป็นการหน้าซื่อใจคด สังเกตว่า เขาใช้คำว่าการกระทำและความจริง ซึ่งสื่อถึงการสื่อสาร ในระดับที่สูงกว่าอีกสองระดับ และต่อมาก็คือการกระทำค่ะ แต่ใดก็ตามนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้เป็นการสื่อสารในระดับสูงสุด หลายครั้งก็มีความเข้าใจผิด เพราะการกระทำอาจจะขัดแย้งกับความจริง ตัวอย่างเช่น อาจารย์อาจารย์เปาโลกล่าวว่า แม้ข้าพเจ้า จะยกทรัพย์สิ่งของทั้งหมดให้คนยากไร้ หรือยอมพลีกายให้เอาตัวไปเผาไฟ แต่ถ้าไม่มีความรัก ก็ไม่มีประโยชน์ การกระทำที่เขาบรรยายถึงข้อนี้อาจจะดูเหมือนระดับของความรักที่ใหญ่ที่สุด แต่เขาก็บอกว่า เราอาจจะทำสิ่งที่ดูเหมือนยิ่งใหญ่เหล่านี้ แต่ว่าไม่มีความรักของพระเจ้าในใจก็เป็นได้นะ นี่นำไปสู่การสื่อสารระดับสูงสุดของมัน นั่นก็คือระดับหัวใจค่ะ นี่เป็นระดับรากฐานของมนุษย์เลยทีเดียว ซึ่งทั้งยอห์นและพระเยซู เรียกระดับนี้ว่าความจริง ความคิดและความตั้งใจในหัวใจนั้นเปิดเผยถึงความจริงในการนมัสการของเรา แต่เราไม่อาจจะเห็นสิ่งนี้ได้หากปราศจากซึ่งพระวจนะของพระเจ้า เราได้รับคำสั่งให้ปกป้องหัวใจของเราอย่างแข็งขัน เพราะพลังแห่งชีวิตหลั่งไหลออกมาจากหัวใจ หากว่าเราละเลย เราก็อาจจะถูกหลอกได้ง่าย หัวใจที่ถูกปล่อยให้อยู่กับตนเอง และอยู่นอกเหนือไปจากคำแนะนำของพระวจนะของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้า คือหัวใจที่ เต็มไปด้วยการหลอกลวงมากกว่าสิ่งใด เราจะได้ยินหลายคนบอกว่า รักอาจารย์นะ รักอาจารย์มากเลย แต่ว่าการกระทำ บางครั้งก็ ขัดแย้งนะคะ นั่นเรียกว่าการหลอกลวงค่ะ พระเจ้า ตรัสกับประชากรพระองค์ว่า หากเจ้าเต็มใจ และเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีที่สุดของผืนแผ่นดิน สังเกตว่า พระเจ้า ไม่ได้บอกให้เราเชื่อฟังเฉยๆ แต่บอกว่าให้เต็มใจ และเชื่อฟังค่ะ ความเต็มใจนั่นแหละ มันเกี่ยวข้องกับทัศนคติของเรา ข้าพเจ้าสามารถขอให้ลูกทำอะไรบางอย่าง โดยที่เขาพร้อมจะเชื่อฟังในทันที แต่ว่าขณะเดียวกัน เขาอาจจะบ่นอยู่ในใจ ในความเป็นจริงก็คือ ที่จริงแล้ว เขาไม่ได้เชื่อฟัง เขาเพียงแต่ทำเหมือนว่าเชื่อฟังเท่านั้นเอง โยมบอกเราว่าเราจะต้องรักพระเจ้า และรักมนุษย์ ทั้งด้วยการกระทำและด้วยความจริง ซึ่งเป็นระดับหัวใจ ดังนี้แหละ เราจึงรู้ว่าเราอยู่ฝ่ายความจริง และทำให้ใจเราสงบต่อหน้าพระเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบเก้า ข้าพเจ้าไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่พระเจ้าเผชิญหน้ากับข้าพเจ้าจริงจังในเรื่องนี้ ตอนนั้นข้าพเจ้าพยายามมากเลย ที่จะบังคับตนเองไม่ให้บ่นออกมา พอข้าพเจ้าเรียนรู้ว่าการบ่นน่ะ จริงๆแล้ว มันเป็นการดูหมิ่นพระเจ้า เพราะการบ่น มันเป็นการบอกกับพระเจ้าว่า ลูกไม่ชอบ ลูกไม่ชอบสิ่งที่พระองค์ทำ แต่ถ้าลูกเป็นพระเจ้านะ ลูกอาจจะไม่ทำสิ่งนี้ ลูกจะทำแตกต่างไป นี่เป็นการขัดความยำเกรงพระเจ้ามากๆเลยนะคะ และพระเจ้าเกลียดชังสิ่งนี้ค่ะ พี่น้องคะ วันนี้จำไว้เสมอนะคะว่าการบ่น เป็นการไม่ถวายเกียรติพระเจ้า การบ่นทำลายโอกาสของลูกหลานอิสราเอล ที่จะได้เข้าสู่ แผ่นดินแห่งพันธสัญญา ดังนั้นข้าพเจ้าเตือนตัวเองเสมอเลยว่า ข้าพเจ้าจะไม่บ่น ไม่บ่นด้วยคำพูดหรือการกระทำด้วยด้วยซ้ำ แต่ข้าพเจ้าก็รู้สึกภูมิใจกับเรื่องนี้มาก นะคะ แต่เช้าวันหนึ่งข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงพระวิญญาณ พูดในใจชัดว่า เราได้ยินเสียงบ่นในใจเจ้านะ ข้าพเจ้าก็นิ่งอึ้ง แล้วก็นั่งอยู่ด้วยความแบบตกใจ ข้าพเจ้ารู้ตัวว่าโดนตัวเองหลอก ในความเย่อหยิ่งที่เกิดขึ้น การนมัสการพระเจ้าของข้าพเจ้า ไม่ใช่การนมัสการด้วยความจริง และต้องใช้แสงสว่างจากถ้อยคำตักเตือนของพระเจ้าเพื่อจะเปิดเผยข้อผิดพลาดในใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารีบกลับใจอย่างรวดเร็ว และรู้สึกโล่งใจที่ พระเจ้าไม่ได้ตักเตือนข้าพเจ้าในลักษณะนี้ตั้งแต่ตอนนั้น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์ ที่พระองค์รอเวลาแห่งการจะเตือนข้าพเจ้า พี่น้องคะวันนี้ถ้อยคำนี้อาจจะมาถึงท่านนะคะว่า ถ้าเราจะทำอะไรดูเหมือนจะเชื่อฟังแต่ถ้าไม่ได้ความเต็มใจ นั่นก็ไม่ใช่การเชื่อฟังอย่างแท้จริงนะคะ การนมัสการพระเจ้า ในความเป็นจริงนั้นไม่ใช่แค่การเชื่อฟัง แต่ต้องเป็นไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยความเต็มใจ ในสิ่งที่พระเจ้าขอให้เราทำค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากท่านอย่างแท้จริงนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ